สวัสดีครับวัยรุ่นครับ มึงจะสวัสดีทำไมก็ทำงานไปดิเออเออแมสด้วยใส่แมสด้วยใส่แมสคนเดียวพอนะครับ ถึงอยู่ใกล้กันแต่ก็ไม่เป็นไรเราอยู่กันแค่สองคน <laughs> เอาวัยรุ่นวันนี้นี่ นันรั่วแม่งซื้อของมาแต่ไม่มีเวลา Review นะครับ ก็เดี๋ยวน้าจะ Review ให้ดูไม่รู้คืออะไรนะครับเห็นมันบอกว่าพอดีเพิ่งมาส่งแล้วก็ ไม่มีเวลาทำก็เลยให้น้านั่ง Review ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูที่คืออะไรเห็นมันเขียนว่าอะไร SY ห้าร้อย อะไรนะครับเออ SY ห้าร้อย ห้าร้อยบาทเหรอ ใช่เหรอเออเท่าไหร่ไม่รู้นะ ดูดิมันซื้ออะไรมาวะ ไอ้นี่มันโอ้โหซื้อของบ่อยนะเนี่ย เออขนาดนี้เป็นโควิดกันขนาดนี้ไม่ยังซื้อของอ่ะ โอ้ SY ห้าร้อย อุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไร Cooking Set อ่า Cooking Set ก็ใช่หม้อนะ พวกชุดหม้อ ชุดหม้อ วันนี้แม่งเป็นใบ <laughs> พวกชุดหม้อสนามนะครับเออเขาส่งมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน จาก DS ห้าร้อย slash SY ห้าร้อย เออไม่รู้มันมันเป็นมันน่าจะเป็นรุ่นของมันนะครับอืม จากอ๋อปากเกร็ดนนทบุรีเออเห็นนั้นเห็นนั้นรั่วเขาว่ามันส่งไวมากอะสั่งเมื่อวานเองของมาแล้วเนี่ย SY ห้าร้อย นะครับ Cooking Set นะครับเดี๋ยวไปดูซิซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยไม่รู้เออช่างมันเถอะ <laughs> แต่เท่าที่น้าหนวดดูแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าในท้องตลาดน่าจะขายอยู่ประมาณช่วงหกร้อยถึงเจ็ดร้อยรวมค่าส่งกันนะครับไม่เกินนี้นะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดดูให้เขาหน่อยแต่กล่องดูเย็นๆไปหน่อยนะของเก่ามาขายปะวะ เออแต่อย่าไปใส่ใจนะครับกล่องมันคือกล่องนะครับเราไม่ได้ใช้กล่องมันอยู่แล้วนะครับ ก็ดูข้างในดิอืม อ๋อเป็นชุดหม้อสนามอย่างนี้นี่เอง <laughs> ตัวตกใจเลย เป็นชุดหม้อสนามนะครับโอ้ยไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเออถือว่าโอเคเลยอะนะใช้ได้นะเออเดี๋ยวไปดูที่หกร้อยกว่าบาทของนารั่วเขาได้อะไรบ้างอืม เออแจ๋วแจ๋วอ๋อชอบถุง ชอบหม้อ หรืออะไรวะ อ๋อนี่อ่าโอเคอย่างนี้ใช้ได้อย่างนี้ดีอ่าดีดีถือถือว่าโอเคมีส่วนร่วมนะ เดี๋ยวตายหาแล้วมั้ย <laughs> เออเอาดูดิเขาให้อะไรมามั่ง นี่ฝาหม้อนะฝาหม้อใบแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ฝาหม้อฝาหม้อที่สองนะครับโอ้มันยึดอย่างนี้มาเลยจุ๊บอ่าออกก่อน อ๋อมันต้องคลายน็อตออกนะครับมันมีถุงติดอยู่อ่ะเออ ออกก่อนอะไร หายใจไม่ออกจะใส่ทำเหี้ยอะไรเหรอ <laughs> เอออ่านี่ฝาหม้ออีกใบหนึ่งนะครับ เซตนี้เท่าที่ดูจากรูปมันเหมือนจะมีหม้ออยู่สามใบนะสามใบแล้วก็กระทะใบหนึ่งโอ้มันแพ็คอย่างนี้มาเลยอ่าน็อตออกก่อน ถุงออกนี่ฝาหม้อใบที่สามนะครับ เนี่ยความแตกต่างเห็นละเนี่ย ฝาหม้อแม่งคนละสี <laughs> ไอ้ไอ้เหี้ยฝาใบใหญ่มันเป็นฝาเหลือเปล่าวะเออ ไหนเดี๋ยว คุมอะไร ไม่ใช่ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย อ๋อแม่เหล็กดูดไหมอลูมิเนียมใช่ไหมอ่าพิสูจน์ว่าคืออลูมิเนียมอันเนี้ย อ่ะฉะนั้นหม้อนี้คือหม้ออลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีแถมเนี่ย อะไรอ่ะหมอยขัดหม้อเอ้ยฝอยขัดหม้อเออให้อีกสองอันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวหม้อดินี่หม้อใบเล็กของมันนะครับเฮ้ยหม้อใบเล็กของมันอ่ะเท่ากับหม้อที่กูซื้อมาเลยอ่ะ เออ คือน้าหนวดมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับก็เป็นชุดเล็กนะครับ ที่ตอนนั้นเอาไปใช้กันในในทริปตกปลากันนะครับแต่มันเล็กไปหน่อยนะครับแต่นี้น้าลวกเขาซื้อมาเออค่อนข้างดีเลยนี่หม้อใบเล็กนะครับ แล้วก็มาถึงหม้อใบกลางนี่หม้อใบกลางอยู่ข้างในมีหูจับโอ้แม่งใสขนาดนี้นี่หุงข้าวจังหนับเลยเนี่ย หุงข้าวใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยถือว่าดีนี่ใบนี้นี่ นี่หม้อใบกลางนะครับ แล้วก็หม้อใบใหญ่ โอ้โหเฮ้ย ลวกหม้อใบใหญ่ เออเฮ้ยใหญ่ใหญ่จริงเลยเว้ยหุงข้าวนี่กินสี่คนสบายสบายเลยอ่ะสี่ห้าคนสบายสบายเลยหม้อใบเนี้ยเฮ้ยถือว่าเซตนี้มันซื้อมาคุ้มนะหกร้อยกว่าบาทถือว่าใช้ได้นะแล้วก็สุดท้ายอะไรวะกระทะนี่ กระทะ เฮ้ยกระทะถือว่าใบก็กำลังถ้าผัดถ้าทำงานได้จริงอ่ะใช้งานได้จริงอ่ะ ดูกระทะดิฝาหม้อนี่มันน่าจะเป็นของอันนี้เออนะใช่ไหมนี่หม้อเล็กนี่หม้อเล็กฝามอยู่นี่นะครับ แล้วก็หม้อกลาง หม้อกลาง อ่าเฮ้ยฝามันก็ปิดใช้ได้อยู่นะกระทะเป็นไงเอ้า พอปิดได้พอได้เว้ยเฮ้ย เนี่ยกระทะก็สามารถเอาฝาของอันใหญ่มาปิดพอได้อยู่นะอืม ดูให้อะไรมาอีก ดูดิ มีอะไรอ่ะทัพพี ทัพพีคนข้าวก็เป็นไม้ไผ่เหลากระจอกกระจอกมาหนึ่งอันนะแต่ก็ใช้งานได้แหละนะเออ แล้วก็ไอ้กระบวย กระบวยเอาหลุดละกระบวยถอก <laughs> กระบวยนี่กระบวยนะครับเอาไว้ตักตักน้ำตักอะไรได้นะครับ ถ้วย โอ้ให้ถ้วยให้มาเยอะเลยว่ะ ถ้วยให้มาห้าใบอ่ะ อ่าดูดิ ให้ถ้วยมาห้าใบ โอ้ถือว่าใช้ได้ จาน ให้จานไปสองใบ นะ เนี่ยจานสองอันแล้วก็ชามอันหนึ่ง เออ <laughs> ใช่ จานสองอันชามอันหนึ่งวันนี้แม่งเป็นใบไม่พูดเลยที่บ้าดิเออถ้วยให้มาเยอะเลยนี่อย่างนี้ดิ
<laughs>
เออเอาถือว่าก็คุ้มดีนะที่มันซื้อมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับชุดนี้ถือว่าชุดค่อนข้างดีเลยใหญ่เลยออกทริปกันนี่ก็สบายกับเพื่อนๆแก๊งเพื่อนนี่นะแต่ตัวที่น้าหนวดคิดว่าน้าหนวดจะไม่ใช้แน่นอนเอ้ยไม่ใช่คิดว่าไม่น่าใช้แน่นอนน่าจะเป็นอันนี้กระบวยเนี่ย มันก้องแก๊งไปหน่อย มันติ๊งต้องก้องแก๊งไปหน่อยเออที่ลูกออสบอกนะติ๊งต้องก้องแก๊งอืม เอาที่เหลือใช้ได้ถ้าพีคงไม่ได้ใช้หรอกนะครับเคลียร์ออกนะครับเคลียร์ออกให้มันเลยไม่ใช่เลยหรอกเออเอานี่หนึ่งอันนะ แล้วก็ เดี๋ยวดูดิเวลาเราจัดเก็บจะเก็บได้เหมือนเดิมไหม อืม เก็บเอาไว้เอาไว้ทำอะไรดี <laughs> วิธีการจัดเก็บนะก็เอาไอ้ตัว กระทะลงไปก่อนนี่กระทะมันจะอยู่ก้นข้างล่างเลยใช่อ่า ใช่ทุกอย่างเป็นอลูมิเนียมนะเอาดูวัดขนาดดิ อ่าหม้อใหญ่ขนาดเท่าไหร่ โอ้ยใหญ่ไป เท่าไหร่วะ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับปากหม้อสิบเก้าเซนติเมตรนะก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะอ้าวไปกลางไปกลางความสูงสิบสองเซนติเมตรนะครับความสูงของหม้อนะสิบสองเซนติเมตรเออหม้อใบใหญ่นะหม้อใบกลางเนี่ยหม้อใบกลางโน่นใบกลางอยู่โน่น ใบกลางนี่ความกว้างเนี่ยอ่าเท่าไหร่ หกจุดห้าเซนติเมตรอ่า หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับหม้อใบกลางนะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับความสูงของมัน นะครับความสูง แปดจุดห้า เซนติเมตร อ่าใบเล็กใบเล็กหน่อย ใบเล็กดูหน่อยดิ ใบเล็กนี่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าเล็กอะนะ ห้าแล้วอ่า ห้าจุดห้า นี่อ๋อสอง เอาเมื่อกี้ผิดจะดิอันนี้เดี๋ยวย้อนไปใบกลางนี่ใบกลางเท่าไหร่วะ สิบหกจุดห้า เออใบกลางเอาใหม่ใบกลาง สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับเออแล้วก็ความสูงของมันอ่า แปดจุดห้า เซนติเมตรนี่ใบกลางนะใบกลางนะครับ อ่าแล้วก็ใบเล็กใบเล็กเท่าไหร่ ใบเล็กนี่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรเออ ก็ความสูงเนี่ยประมาณเจ็ดเซนติเมตรเออนะประมาณนั้นก็มันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้เก็บพวกนี้แหละเข้าไปในซ้อนกันเนี่ยให้เป็น layer เข้าไปเรื่อยๆนะครับเวลาเก็บจัดเก็บก็ง่ายอะไรเงี้ยนะครับ อุปกรณ์วัสดุมันก็เป็นอลูมิเนียมนะที่ทดสอบดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเออนะก็ถือว่าชุดนี้นะรู้มันซื้อมาถือว่าคุ้มเลยแหละเนี่ยดูแล้ว ความคุ้มค่าที่ได้มาในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ้าวนี่ไงกูว่าแล้วเก็บผิดจริงๆด้วยไอ้นี่มาก่อนอีกโอ้ การเก็บเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ใส่ไปก่อนเออต้องมีชามอยู่ข้างล่างมีชาม จานชามอยู่ข้างล่างแล้วก็หม้อใส่ไปข้างบนนะครับ ของเหลือนะก็วันนี้ก็เอามา Review ดูเฉยๆอ้าวหม้อใช่หน้าหม้อใช่หน้ามึงอะไรหน้าหม้อ <laughs> แล้วกลัวกูเก็บผิดจริงๆด้วยเดี๋ยว ชามมันต้องอยู่ในหม้อใหญ่ดีวะเออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เอามาให้ดูกันเฉยๆว่าเนี่ยเขา ซื้ออุปกรณ์มาแล้วมันก็เป็น อุปกรณ์จำเป็นของชาวแคมปิ้งนะ ทีก็มีชุดนี้ไปเนี่ยไอตัวอะไรว่า SY ห้าร้อย หรือ DS ห้าร้อย เนี่ย มันก็ดีนะพูดถึงก็คุ้มมากๆเลยล่ะนะครับให้ความคุ้มค่าเลยในการใช้งานนะครับตัวฝาตัวอะไรมันก็อยู่ในแพ็กเกจที่ที่ดีของมันเลยอะนะ เนี่ยก็แพ็คไปอ้าวนี่ไงกูลืมถ้วยอีกแล้ว <laughs> ถ้วยอยู่นี้เออนะถ้วยอยู่ในนี้ปั๊บ ปิดไปจบ คุ้มค่านะถือว่าคุ้มค่าวันนี้เขาจ้างมา Review แล้วก็ทำเต็มที่ของเรานั่นแหละอืม ก็ใช้ได้เลยเนี่ยแพ็กเกจดีอะไรดีด้วยนะครับ ไปยังไงวัยรุ่นลองไปจัดหาซื้อกันดูนะชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยอยู่เลยนะสำหรับ สามสี่ คนสบายเลยนะหม้อหุงข้าวเนี่ยหุงได้เนี่ยกิน สามสี่ คนสบายเลยแล้วก็มีต้มหนึ่งอันผัดได้ด้วยอะไรได้ด้วยจานเนี่ยมีแถมแล้วก็อาจจะเพิ่มจานเพิ่มชามของเราไปอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองที่เหลือว่าคุ้มค่ามากหกร้อยกว่าบาทนะถ้าน้าหนวดเดาไม่ผิดนะเพราะมันไม่ยอมพูดอ่ะเออไม่รู้เป็นหาแล้วไม่ยอมพูด อ้าวโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่นใครที่ชอบคลิปนี้ หรือใครที่เคยใช้นะครับไอ้หม้อรุ่นนี้คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าประทับใจมันหรือเปล่านะครับหรือมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ เออเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใช้กันบ้างหรือเปล่า <laughs> เออเนี่ยสามอย่างแล้วที่น้าหนวดจะเคลียร์ออกเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าดูแล้วติดไปมันก็เกะกะนะครับ เออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดแล้วทีมงานด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ